สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเจมส์นครปฐม FC อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีทริคจุดพิจารณาวิธีดูนะครับ เหรียญบัวเล็กหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะ องค์นี้ที่ผมหยิบยกมาจะเป็นบล็อกขอบสตางค์นะครับ อ่า เป็นบล็อกขอบสตางค์เรียกได้ว่านิยมมากๆเลยนะสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ก็ใครที่เข้ามานะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจมส์นครปฐม FC ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อ่ะ เราก็เริ่มดูกันเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีการพิจารณาค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว เพราะวัตถุมงคลหลวงพ่อสุดนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่จัดสร้างได้มีเอกลักษณ์และมีความคมชัดมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญแท้กับเหรียญเก๊เนี่ยคือค่อนข้างที่จะต่างกันเยอะนะครับ เรื่องความคมชัดมิติเส้นสายลายยันต์ต่างๆนะครับ ก็อ่ะผมจะมาบอกจุดตำหนิหลักๆแล้วกันนะผมคือจุดตำหนิเนี่ยค่อนข้างมีหลายจุด ผมจะเอามาบอกหลักๆที่ผมคิดว่าเป็นจุดพิจารณาที่ของเก๊ไม่สามารถทำได้หรือทำได้แต่ไม่เหมือน นะครับ อย่างแรกครับให้พี่ๆดูที่ใบหน้าหลวงพ่อก่อนเลย นะครับ พอตีกล้องไปเนี่ยเม็ดตาของหลวงพ่อเนี่ยจะมีความคมชัดเป็นอย่างมาก นะครับ จะเป็นเม็ดโอ้โหอย่างคมมากเลยนะ นะครับ จะมีความคมชัดเป็นอย่างมากเลยนะครับ และดูนะครับเห็นไหมครับ เส้นจีวรสังกติของหลวงพ่อเนี่ยจะมีความคมชัดมากๆ ดูขนเสือครับเนี่ยครับ จะมีความคมมากโค้ดสอเสือเนี่ยตอกลึกมาก นะครับ จะมีความคมชัด และโค้ดต้องเป็นตัวนี้นะ โค้ดต้องเป็นตัวนี้ นะครับ ส่วนจุดตำหนิสังเกตเนี่ยให้ให้พี่ๆสังเกตนะครับ ตรงคำพอพานนะใต้พอพานเนี่ย นะครับ ใต้พอพานเนี่ยจะมีเนื้อเกินคมๆออกมานะครับ จะมีเนื้อเกินคมๆ เห็นไหมครับ อ่า เล็กๆเล็กๆเป็นเหมือน เหมือนจึ๊กหนึ่งนะครับ ตรงตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ตรงโค้งแรกนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อ่ะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ อ่า คมๆเลยนะครับ คมๆเลย นะครับผม ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น อีกหนึ่งจุดที่ผมบอกได้เลยว่าของเก๊นะทำยากนะ ทำยากมาก ก็คือหนวดเสือครับ หนวดเสือเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงหนวดตรงนี้นะครับ ผมให้ดูตรงพื้นเหรียญตรงปลายจมูกของเสือ นะครับ เขาจะมีเส้นหนวดเสือคมๆวิ่งออกมา โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหม คมๆแบบคมมากนะครับ คือคมมากๆนะครับ เนี่ยครับ ตรงเนี้ยของเก๊ผมบอกเลยนะว่าไม่ค่อยเจอนะ ไม่ค่อยเจอในเหรียญเก๊นะ นะครับ ไม่ค่อยเจอในเหรียญเก๊นะครับ เห็นไหมครับโอ้โหเนี่ยชัดเจนอย่างเงี้ยก็คือว่าเปอร์เซ็นต์แท้เนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราพลิกด้านหลังครับ ตัวยันนะครับจะมีการไหลบ้างมีการไหลมีการกระแทกของบล็อกบ้างตามพื้นเหรียญนะครับแต่สำคัญเลยคือความคมชัดเนี่ยจะมี นะครับเห็นไหม อ่าคือแบบคมนะครับสวยเนี่ยตัวยันเนี่ยชัดเจนผิวเรียบตึง นะครับก็จะมีรอยไหลของตัวหนังสือบ้างนะครับเป็นการ อาจจะเป็นรอยกระแทกของบล็อกนะครับ ในการจัดสร้างเหรียญนะครับขอบปริ้นนะครับอ่าเรื่องขอบปริ้นก็ต้องมี ธรรมชาตินะครับขอบปริ้น นะครับแล้วบล็อกขอบสตางค์อ่ะก็ตามชื่อตรงๆเลยครับตรงตัวเลยให้พี่ๆสมมุติด้านหน้าหลวงพ่ออย่างนี้ไหมให้พี่ๆพลิกมาทางด้านขวามือเราแบบนี้ปึ๊บ ตัวตัดทางด้านขวามือเรานะครับ ประมาณบัวอันที่สองนะครับไอ้บัวบัวด้านบนสุดนะครับบัวด้านบนสุดปึ๊บมาเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวตัดนะครับจะเป็นรอยฟันเฟืองก็คือเหมือนเหมือนพวกเหรียญกระสาบนะครับบล็อกขอบสตางค์นั่นเองนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือ ก็คือตรงตัวเลยครับบล็อกขอบสตางค์ก็คือขอบสตางค์เลยนะครับตรงนี้เห็นไหมครับเป็นรอยฟันคมๆเลยนะฮะ เหมือนเหรียญห้าเหรียญสิบอย่างนี้เลยนะครับนี่ อ่าเนี่ยครับเป็นบล็อกขอบสตางค์นั่นเอง นะครับก็โหจบแล้ววิธีดูเห็นไหมแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีพี่ดูพระเป็นเลยนะครับนะฮะพี่ดูพระเป็นเลยไม่ถึงห้านาทีนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลที่บอกเลยน่าน่าเล่นนะน่าเล่นน่าน่าสำหรับท่านใดที่เพิ่งจะศึกษาพระเครื่องใหม่ๆนะครับน่าเข้ามาศึกษานะครับค้นคว้านะครับเพราะเราจะได้มันมีหลายอย่างนะครับในเหรียญวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุดเนี่ยจะบ่งบอกถึงยุคสมัยในการปั๊มเหรียญนะครับในการจัดสร้างพระนะครับ เรื่องตัวตัดเรื่องอะไรเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนนะครับในในเหรียญรุ่นนี้ ก็ของปลอมก็ทำได้ยากนะทำใกล้เคียงนะใช้คำว่าใกล้เคียงแต่ไม่เหมือนนะครับก็วันนี้ก็มีเกร็ดความรู้มาฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจมส์นครปฐม FC ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปวันนี้ผมเจมส์นครปฐมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากไว้แต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าจะเป็นเหรียญเกจิอะไรหลวงพ่ออะไรบล็อกอะไรฝากติดตามไว้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ